มาครับ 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 ยำงุ้นปลาแห้งครับผม เหมาะล้ำ ยามแลงบ่ฮู้จะกิ๋นหยัง มีต้นหอมผักป้อมกับชุดยำป๋าแห้งกึ่งสำเร็จรูป ปลานิลย่างรมควัน ยำปลานิลย่างแบบเมืองๆ สูตรลับเฉพาะนะฮะ เตซองมาเฮาก็จะปะกับปลานิลย่างรมควัน ตั๋วใหญ่ๆ นะครับ ใหญ่กว่าหน้าผมแหมอะ <laughs> ดู วุ้นเส้นหนึ่งถุงนะครับ แล้วก็พริกลาบเผ็ดมากนี่นะครับเนาะ เป๋นพริกลาบสูตรเปิ้นเลยครับนี่ มีครบมาหื้อเลย บ่ต้องเป๋นก๋านเสียเวลาครับ ใส่ปลานิลย่างลงไปต้มก่อนเนาะ ต้มจ๋นมันเปื่อยเนาะ วุ้นเส้นก็แจ่น้ำรอไว้เลยครับ แจ่ในถ้วยดีกว่าครับ ตัดเกิ่งเนาะ มันจะได้กิ๋นง่ายครับนี่ แน่ แจ่รอไว้เลยครับผม ต้มมาบ่เถิง 5 นาทีดีนะครับ ผมว่าน่าจะเปื่อยได้ตี้แล้วนี่ เดี๋ยวตักละไว้หื้อเย็นก่อนเนอะ ตักละไว้หื้อเย็นเลยครับ อู้ เปื่อยๆ ป๋าตั๋วใหญ่ขนาดอะ <laughs> สุดยอดครับผม หอม กรึ๊ด หอมขนาดครับปี้น้องนะ เนาะ เริ่มเย็นแล้วเนาะ เดี๋ยวแกะเลยครับผม เอาก้างมันออกนะครับเนาะ เนี่ย หอมขนาดอะ แกะก้างออกสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กรึ๊ด หอม <laughs> หอมแต๊นะครับเนาะ <laughs> น้ำต้มป๋านิลย่างตะกี้ก็บ่ต้องเอาขว้างนะครับ เอามาตั้งไฟใหม่เนาะ ป๋านิลย่างตี้เฮาแกะไว้ เอาใส่ลงไปเลยครับ วุ้นเส้นแจ่น้ำนะฮะ ใส่ลงไปเลย พริกลาบเปิ้นก็มีแถมมาหื้อนะ ดู พริกลาบเผ็ดมากอยู่อะครับเนาะ ใส่ไปเลยครับผม เกิ่งซองปอก่อน กั๋วเผ็ด <laughs> เนาะ เหลือไว้ก่อนนะฮะ ถ้าบ่จั๊บเดี๋ยวเฮาค่อยเติมใหม่ครับ แล้วก็ชูรสต๋ามชอบครับ ใผบ่มักก็บ่ต้องใส่เนอะ น้ำป๋าเหียสักหน้อย เมนูยำตางภาคเหนือนะครับ ผมมักหื้อมันเค็มๆ สักหน่อยนะครับเนาะ ลำดีครับ เอา คน ลองจิ้มผ่อแล้วครับ เผ็ดอย่างตี้เปิ้นว่าก่อ พริกลาบเกิ่งซองนะ ใส่ไปนะครับ เกิ่งซองน้อยๆ นะ เหลืออยู่นะฮะ อ๋อ พริกลาบเปิ้นเผ็ดแต๊ครับ เด็ดขนาด หอม หอมแต๊ครับ เรียบร้อยเนาะ ปิดแก๊สครับผม อยู่ต่างจังหวัดนะครับเนาะ มีต้นหอมผักป้อมก็โอเคแล้วครับเนาะ ซอยหยาบๆ ต๋ามสไตล์ใส่ลงไปเลยครับ ถ้าอยู่ภาคเหนือเฮาขาดบ่ได้เลยครับนี่ ผักไผ่หอมด่วนนะครับ อันนี้ขาดบ่ได้เนอะ จู้มันเนาะ ใส่ไปเลยครับ แต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับเนาะ กรุงเทพฯ ชลบุรี ระยองนะครับเนาะ บ่ต้องใส่ก็ได้ครับ ถ้าหาบ่ได้เนาะ คนพอครับ โอ้ ควันกรุ่นๆๆ กิ๋นฮ้อนๆ เหมาะครับ กับแกล้มก็ท่าจะลำนะนี่นะ <laughs> เกือบลืมครับผม หอมแดงซอยนะครับเนาะ เพิ่มความหวานครับ ใส่ไปเลย อู้ มาครับ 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 ปี้น้องอะ กิ๋นต๋อนอุ่นๆ ฮ้อนๆ จี้ครับ โอ้ย เหมาะล้ำ มา จักเข้าลงเหียจักบวกก่อนครับ น้ำสมุนไพรเนาะ โอ้ กรึ๊ด จ๋ำไปเลยครับ ปลานิลเปิ้นหอมมันขนาดครับ รมควันมาเนาะ ข้าวตองของมักผมฮะ มากับเลย ช่องทางก๋านสั่งซื้อเดี๋ยวผมลงไว้ในแคปชั่นแล้วก็คอมเมนต์นะครับเนาะ อุดหนุนกั๋นได้ครับ แพ็คละ 100 บาทนะครับ ถ้ามาจากเพจเอาหยังมากิ๋นแลง สามแพ็คส่งฟรีไปเลยนะ เจ้าของเปิ้นว่านะครับเนาะ เดี๋ยวผมลงลิงก์สั่งซื้อนะครับเนาะ ในคอมเมนต์แล้วก็ในแคปชั่นนะครับผม ครบรสครับ เหมาะ <laughs> อย่างคือครับ เมนูนี่ ซื้อติดครัวไว้เต๊อะครับปี้น้องนะ รับรองบ่ผิดหวังครับผม เหมาะ ปลานิลหอมๆ เหมาะ